เอา
แต่ใครส่งตังค์เยอะสุดใครส่งตังค์เยอะสุดแป๊บ
นั่นแหละ
อ่าพี่พี่ชาลิฟครับ
เท่าไหร่
ห้าล้านครับกับแจ็คกี้ครับเท่ากัน
อุ้ย
ยอด
เอาดี
โคตรตึงอ่ะ
แล้วใคร
เดี๋ยวผมส่งให้ลุงดูเลยดีกว่า
อุ้ยทำเป็นตารางเลยเหรอ
ใช่ครับลุง ครับมีคนโอนเพิ่ม ครับลุง ถ้าคนที่ไม่ไม่ได้เป็นตัวตัว เอ็ม ข้างหลังคือหลักแสนนะครับนอกนั้นคือคือหลักล้าน
ข้างบนเท่าไหร่อ่ะ ข้างบนคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับตอนแรกผมยกตัวอย่างตัวเลขมันจะทับกันผมก็เลยแยกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้ลุงเห็นชัดๆเฉยๆครับให้ดูแค่ช่องหลังก็พอครับช่องแรกช่องแรกให้ดูชื่อครับ ช่องหลังคือให้ดูตัวเลขที่ส่งครับ
อ่าอ่าอ่า ไอ้แก๊ปเจ็ดแสน ไอ้กั้วแปดแสนใช่ไหมเก้าแสน
แปดแสนเก้าใช่ครับ
ไอ้ดาวินสองแสน ยูเป็ดห้าล้านมาดีหนึ่งล้าน ไอ้เนิร์ดเจ็ดล้าน
พี่ยูเป็ดน่าจะลงผิดป่ะยูเป็ดห้าล้านใช่ไหม ถูกใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สองล้านห้าป่ะหรือเท่าไหร่วะ
ใช่สองจุดห้า
เออสอง
อ๋อสองจุดห้ามาดีหนึ่งล้านเนิร์ดหนึ่งจุดเจ็ด กระดิบห้าเจสหนึ่ง แจ็คห้าบ๊อบหนึ่งไทยหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใครไม่ถึงห้าแสนนะออกไปข้างนอกดิออกไปดิ ไม่ถึงห้าแสนนะ
อะไรอ่ะแป๊บ
กระเป๋าหนึ่งสองหกสองเพื่อนโอเคหนึ่งสองหกสอง
ขอแป๊บนึงได้ไหมครับ ร้านขายของครับ
มาดีได้มายืนข้างหน้าหน่อยดิ เพราะอะไรส่งเงินไม่ได้อ่ะ เพราะอะไร
ของผมส่งได้ครับลุงแต่ของเงินผมไปรีเกาะรีอะไรเข้าตู้หมดแล้วครับแล้วเงินเหลือห้าหมื่นเหล็กยังไม่ได้ขายครับในตู้
ได้คนหนึ่งอ่ะ ข้างๆ
ไม่ได้ขายเพชร ยังไม่ได้ขายเพชรฟ้าในตู้ครับลุง
ที่กูให้ขึ้นปืนบวกห้าใครยังไม่ได้ขึ้นบ้างอ่ะ ไหนลองออกไปดิปืนบวกห้า ใครยังไม่ได้มีปืนบวกห้า เอาเธอเข้ามาอีสปอร์ตเข้ามา
ครับลุง ของผมไม้เชมยังไม่ถึงครับลุง
อ่า ไอ้กลัวว่ามา
ตีไม่ติดครับสี่สิบห้าทีครับบวกห้า
สี่สิบห้า
ครับ
เข้ามา และเยี่ยไทยคือ
ผมบวกสี่อยู่ครับลุงตีไปบวกห้าไปสิบทีแล้วครับ
มันนานแล้วด้วยมึงตีแค่สิบทีเหรอ
ตอนแรกดองดองของไว้ลุงตีบวก บวกหนึ่งถึง บวกหนึ่งยี่สิบเอ็ดบวกสองยี่สิบเอ็ดครับ แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ส่งไปวันนี้ร้าน
ไอ้เหี้ยทำไมมันโดนตรงนี้วะ ไอ้เจ็ดบวกห้าแล้วเหรอ
ครับลุงบวกห้าแล้วครับ
ตีไปกี่ทีอะ
ปืนเอสสองเจ็ดหกครับหนึ่งถึงสามหน้าอย่างละสิบทีครับบวกสี่สิบเอ็ดทีบวกห้าประมาณเจ็ดแปดทีครับ
เออ มันนานแล้วไอ้ไทยมึงยังช้าอยู่เลยคือเหี้ยอะไรวะไม่ค่อยมาเหรอ
มาครับลุงมาครับ
ได้คนหนึ่งทำไมส่งตังค์ไม่ครบใครวะอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดอ่ะ
ผมครับลุง
มึงอีสปอร์ต แต่ก็ควรอยู่ไอสัตว์ไปอยู่ ทำไมมึงส่งตังค์ไม่ครบ
อ่า ก่อนก่อนมี story กับ ที ซี ผมติดสอบครับลุง ก็เลยไม่ได้เข้ามาฟาร์มครับ
อืมแล้วไงต่อ
แล้วก็พอสอบเสร็จก็มี story กับ ที ซี เลยครับ แล้วก็พอจบ ที ซี ก็ ฟาร์มบ้างครับลุงแล้วก็ซ้อมด้วยครับวันไหนที่ไม่ได้ซ้อมก็จะไปฟาร์มครับ
อ่ะกูให้โอกาสพวกมึงเนี่ยห้าคนเนี่ยก่อนเซิร์ฟได้ยืมตังค์มาดิให้ครบเนี่ย เนี่ยยืมตังค์เพื่อนเนี่ย
ผมส่งไปล้านหนึ่งครับลุง
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เกินห้าแสนครับ
ใครใครส่งเกินห้าแสน
ยืมสามแสนพี่มาดี
ใครให้ยืมกูกระทืบไอ้สัตว์
พี่
ลุงแต่ชุดอีสปอร์ตคือซ้อมหนักจัดเลยนะ แบบว่าผมแม่มันเข้าเมืองเองอะแบบว่าให้มันอยู่ใน training เลยอะ
ไม่แต่คนบางคนมันก็มีจ่ายไงมึงเข้าใจป่ะไอ้เซิร์กมันมีจ่ายไม่กี่คนเองไอ้เหี้ยมึงซ้อมหนักก็จริงแต่บางคนมันยังมันยังเข้ามาไง
มันดองเงินไว้เปล่าก่อนหน้านั้นอะ
ไม่ได้ดองมันเข้ามาฟาร์ม เห็นอยู่
แต่มันก็มีส่วนหนึ่งนะที่มันไม่ได้ซ้อมอะแบบไม่ยอมไปซ้อมเลยรอแข่งอย่างเดียว
หมายถึง
ในสิบสองคนไงมันก็มีบางบางคนที่มันแบบไม่ซ้อมเลยอะรอแข่งอย่างเดียว training ก็ไม่เอา
ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วมึงพูดมามึงไม่รู้ได้ไง
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้จุกอีกแล้วเหรอไอ้จุก
อะไรครับเรื่องอะไรครับเนี่ย
มึงไม่ได้ซ้อมอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรซ้อมทุกวันครับ
ไอ้แป๊บนึงมีมีมีแป๊บนึง
ไม่เคยขาดเลยลุง
มีไอ้โชคหนึ่งไอ้เนิร์ดสองที่จะเห็นแค่ตอนตอนแข่งอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว list ให้แป๊บนึง
อ่ะอัปเดตรายชื่อคนส่งครับลุง
จะต้องเห็นหน้า ไอ้เนิร์ดที่น่าจะฟาร์มในเมืองเยอะ ไอ้มาดีไม่เห็นเลย
เนิร์ดไหนเนิร์ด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 ที่อะไรวะไอ้เนิร์ดคือใครวะ
ไอ้เนิร์ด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 ไอ้เต่าอะ
อ่าอ่า
ไอ้เต่าไง ไอ้เต่าหนึ่งไอ้โชคสองไอ้มาดีสาม
คือกูจะพูด
ที่ไม่เคยเห็นใน training
กูจะพูดแบบนี้นะเว้ยไอ้เหี้ยคือกูไม่รู้ว่ามันจะซ้อมหรือว่ามันยังไงกูคิดว่ามันมีความตั้งใจอะแล้วผลงานมันมันโชว์อะแต่ว่า
อ่าใช่ก็ใช่ไงก็จะ
อืม
มันก็มีเงินส่งอยู่แล้ว แต่ไอ้พวกที่แบบอยู่ training อย่างเดียวมันก็ข้อดีมันก็คือมันเต็มที่กันไงลุง
อืม
แบบไปเห็นเลยแบบเวสอย่างเงี้ยไม่เข้าเมืองเลย
อืม
เวสไอออน ผมอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้มีโอกาสได้มาเล่นเลย
เซิร์ฟรีเซิร์ฟรี
story อ่ะแล้วผลงานมันก็เอาออกมาให้เห็นไงก็คือมันก็ดีจริงๆ
ใช่
ผมก็เลยแบบอยากแก้ต่างให้น้องๆ พวกที่มันแบบไม่มีส่งจริงๆไงเพราะว่ามันตั้งใจ
บ่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยหึฟังก็ไม่รู้เรื่องพูดเหี้ยอะไรวะงงมันอธิบายเหี้ยอะไรวะ